สวัสดีครับ ชื่อยูนะครับและตพงศ์ภูมิรานะครับ เป็นพยาบาลวิชาชีพประจำโรงพยาบาลรวมใจรักครับ เดิมทีครับผมเป็นคนใส่แว่นครับผม คือผมเริ่มใส่แว่นตั้งแต่อายุ สิบสอง ครับ เมื่อก่อนผมแบบว่าอ่านหนังสือในที่มืดบ่อย ปิดไฟดูทีวีนะครับผม แล้วก็เล่นคอมเยอะทำให้สายตาสั้น ด้วยความที่สายตามันสั้นมากขึ้นมากๆแล้วอะประมาณ สี่ร้อย กว่าอะไรเงี้ยสำหรับผมมันก็ถือว่าเยอะนะ เออ มันใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากครับว่าเวลาเราถอดแว่นทีไงครับผม ทุกอย่างมันเบลอไปหมดเลยอะมองอะไรก็ไม่ชัดเลยครับ เวลาขับรถอยู่เงี้ยอาจจะมีฝ้าขึ้นอะไรเงี้ยครับผม มันถอดแว่นมาเช็ดตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรเงี้ยลำบากพอสมควร ด้วยความที่ผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรวมใจรักษ์ครับผม ผมเห็นว่ามันมีศูนย์เลสิกเปิดใหม่ครับผมก็เลยมาลองปรึกษาคุณหมอสาริสาครับผม แล้วคุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆเลยอ่าว่าสายตาแบบนี้ผมควรทำตัวไหนทำได้หรือเปล่าทำแล้วจะเป็นยังไงครับผม แล้วเจ้าหน้าที่ของแผนกเนี่ยครับผมก็บริการดีมากๆเลย ให้คำแนะนำดีมากๆล่ะก็เลยตัดใจทำครับผม แล้วคุณหมอสาริสาแนะนำว่าแบบผมควรจะทำตัว SmartSight จะได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ ตอนนี้ก็ผ่าตัดผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็มา follow up กับคุณหมอสาริสาครับผม ก็คุณหมอให้คำแนะนำว่าภาพมันจะค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ก็ก็ชัดขึ้นมากแล้ว จากเดิมสั้น สี่ร้อย ครับ ตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดสิบห้า เอง ไม่รู้สึกว่ามีอาการข้างเคียงอะไรนะครับ รู้สึกว่าคิดถูกมากเลยที่ทำครับสำหรับใครที่กำลังกังวลจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ ก็มาปรึกษาคุณหมอได้ก่อนเลยที่แผนกเลสิกเนี่ยครับผม คุณหมอจะให้คำแนะนำว่าสายตาเราสามารถทำได้ไหมเลือกทำตัวไหนครับผม คุณหมอจะแนะนำครับผม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำหลังจากที่ก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดครับ ไม่ต้องกังวลเลยที่นี่บริการดีมากๆเลยครับ